มันไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มที่พาไปเที่ยวหรือรวบรวมแหล่งท่องเที่ยวให้มันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้นนั่นแหละ
ครับ
คล้ายๆกับเมื่อก่อนเราต้องไปโพสต์ใน Facebook ใช่ไหมคะว่าชวนหาเพื่อนเที่ยวหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ กรุ๊ปนั้นกรุ๊ปนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้าวป้าเราไปจัดกิจกรรมกันเถอะใครอยากไปด้วยยกมือขึ้น
ครับ
แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะย้ายมาอยู่ในแพลตฟอร์มที่มันดูน่าเชื่อถือมากขึ้น
ครับ มันเปิดโอกาสให้คนหลากหลายเนี่ยได้มาเจอกัน
โปรเจกต์ Camp Shop จะเป็นยังไง ตามมาดูกันค่ะ ก็ตอนนี้แพรอยู่กับคุณต้นนะคะเจ้าของ
ครับสวัสดีครับ
Camp Story ค่ะ เดี๋ยวคุณต้นช่วยเล่าเกี่ยวกับโปรเจกต์ Camp Shop ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
ได้ได้ครับก็ Camp Shop อะครับเอาง่ายๆเลยมันเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับของชุมชนที่เป็นสายแคมป์นะครับเราเรียกว่าเป็น social camp นะครับสิ่งที่แพลตฟอร์มนี้ทำก็คือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่จัดการเครือข่ายของนักท่องเที่ยวเดินทางแล้วก็กิจกรรมนะครับสายกิจกรรมเนี่ยคือมาได้เลยเพราะว่าเราพยายามที่จะทำแพลตฟอร์มที่สามารถรวมเอากิจกรรมต่างๆครับเข้ามาอยู่ในแคมป์นั้นได้เลยแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมีแต่การไปกางเต็นท์นะครับหรือไปแคมป์ตามดอยตามอะไรนะครับมันเปิดโอกาสให้คนหลากหลายเนี่ยได้มาเจอกันได้มาค้นพบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนทำอาหารเรามีเชฟเก่งๆนะครับมีแคมป์ที่ไปทำอาหารมีแคมป์ที่ได้ไปท่องเที่ยวถ่ายรูปนะครับหรืออาจจะไปทำเวิร์กช็อป outing ต่างๆขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของนักท่องเที่ยวและนักเดินทางเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับผมว่ามันเหมาะมันมันมีความพิเศษนะครับแล้วก็มีเสน่ห์ที่เหมาะที่เราจะไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆโดยเฉพาะเรามองว่าอย่างแพลตฟอร์มนี้ครับมันน่าจะเหมาะกับการท่องเที่ยวแบบชุมชนทำให้เราได้ไปสัมผัส วิถีชีวิตของชุมชนเราอาจจะได้ไปดูการทำอาหารการทำกิจกรรมของเขาซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับทุกคนสามารถที่จะเป็นแคมป์ เป็น camp creator ได้เราเรียกว่า camp creator คือว่าเป็นคนที่สามารถจะสร้างแคมป์ด้วยไอเดียใหม่ๆขึ้นมาได้ครับอันนี้คือคร่าวๆเลยของแคมป์ซุงช่วยอธิบายหน่อยอย่างเวลาเราไปอะครับเราจะไป co กับชุมชนยังไงให้เขามีส่วนร่วมกับเราให้มันมากกว่าที่เราเคยเห็นแคมป์ต่างๆอ่ะเขาเขาแค่ไปตั้งแคมป์อะไรเงี้ย
อย่างแรกเลยคือเรามีเป้าหมายอยู่แล้วว่าเราจะไปที่ไหนใช่ไหมฮะเราเรามองอยู่แล้วว่าสมมติว่าเราจะไปชุมชนเนี้ย
ครับ
เราก็มีข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่าเอ้ยถ้าเราไปตั้งอยู่จุดเนี้ยในพื้นที่เนี้ยเขามีอะไรดีเขามีอะไรเด่นอย่างเงี้ยเราก็อะไรที่เอาดึงออกมาใช้ในแคมป์ได้ครับอย่างจุดที่แบบไม่เคยเห็นแบบที่มันเป็นสวยๆหรือว่า unseen มาก่อนอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะถ่ายทอดให้คนต่อๆไปเนี่ย คนอื่นๆเนี่ยเขาเขาได้เห็นในจุดนี้ด้วย
พอเรามองในฐานะคนนอกอะเวลาเรามาเที่ยวอะเราเองเราก็อยากรู้ว่าในพื้นที่นั้นอะมีอะไรที่เป็น special อย่างหนึ่งที่เวลาเรา search หาค่ะ ก็คือเราก็จะมองว่ามันมีอะไรที่ไม่ใช่แบบท่องเที่ยว
ครับ
นักท่องเที่ยวไป เราเป็นนักเดินทางไงเราก็อยากเดินทางที่มันเดินทางจริงๆ ได้ไปจริงๆ ได้เห็นได้สัมผัสชีวิตจริงๆ กับในพื้นที่นั้นๆ โดยที่ให้คนในพื้นที่นั่นแหละ เป็นคนแนะนำให้เรา
ก่อนหน้านี้เราลำบากค่อนข้างลำบากที่ไม่มีแพลตฟอร์มแต่อันนี้เรา เรามีแอดมินเรามีการ screening มีการทำงานกับ ทีมอย่างเงี้ย
ที่เราเราไปเที่ยวเนี่ยเราก็จะเห็นที่ที่เขาไปแบบหลักๆอย่างเงี้ยครับแบบเหมือนไปแย่งกันเที่ยวแย่งกันกินแย่งกันใช้อย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันมีอีกมากมายที่มัน unseen หรือว่ามันมันน่าสนใจแพลตฟอร์มเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางครับเป็นจุดรวมจุดจุดหนึ่งที่ที่สามารถให้ให้เราเนี่ย สื่อสารกันได้สะดวกแล้วก็ เป็นเป็นกลุ่มเดียวกันที่ชัดเจนขึ้น
จริงๆการการทำงานหลายๆคนเงี้ยผมว่ามันมีข้อดีนะมันท้าทายเราทุกคนในการที่แบบจะคิดอะไรตลอดเวลาเนี่ยซึ่งอันเนี้ยเรามองว่ามันเป็น value ที่สำคัญมากมันทำให้เกิดมุมมองใหม่ๆแล้วอย่างพี่เจี๊ยบเองอ่ะก็มองมองเห็นว่ามันสามารถที่จะขยายไปเป็น network เครือข่ายในแต่ละที่นะครับแต่ว่าเราจะดูแลกันยังไงให้ชุมชนเนี้ยเติบโตอย่างมีคุณภาพนะครับอย่างที่ เอ็น ไอ เอ ได้ให้ทุนกับโครงการนี้เรามามันเป็น Social Innovation ครับนวัตกรรมเพื่อสังคมนะครับแล้วก็ทาง เอ็น ไอ เอ เอส ไอ ดี เอ็น วัน เนี่ยสนับสนุนเรานะครับเราก็เกิดที่นี่ที่ภาคเหนือ
มันไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มที่พาไปเที่ยวหรือรวบรวมแหล่งท่องเที่ยวให้มันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้นนั่นแหละ
ครับ
คล้ายๆกับเมื่อก่อนเราต้องไปโพสต์ในเฟซบุ๊กใช่ไหมคะว่าชวนหาเพื่อนเที่ยวหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ กลุ่มนั้นกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้าวปาเราไปจัดกิจกรรมกันเถอะใครอยากไปด้วยยกมือขึ้นก็จะเหมือนกับที่เขาแบบมีคนแปลกหน้าเราไปเที่ยวด้วยกันแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะย้ายมาอยู่ในแพลตฟอร์มที่มันดูน่าเชื่อถือมากขึ้น
ครับ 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 ถูกต้องครับ
แล้วก็จะมีการอ่ามีคนกรองความปลอดภัยก็จะดีขึ้นแล้วก็มีการ
ใช่ครับ
provide พวกเอ่อความสะดวกสบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่ครับ
activity หรือว่า อ่าอาหารการกินหรือว่าอะไรก็ตามที่ทีมงานจัดหาให้ได้ด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องครับตอนนี้ช่องทางของ
ค่ะ
Camp Shop นะครับแพลตฟอร์ม Camp Shop แพลตฟอร์มออนไลน์ของชุมชนแคมป์นะครับจัดการท่องเที่ยวแล้วก็กิจกรรมโดยหลักก็คือ Add Friend นะครับโดยไปที่ ไลน์ โอ เอ นะครับมี at sign นำหน้านะครับ C A M P S H O P นะครับ at sign Camp Shop นะครับแล้วก็จะนำท่านเนี่ยไปสู่ไกด์ต่างๆนะครับแล้วก็เมนูต่างๆเพื่อที่จะให้ลองสมัครเป็นสมาชิกมีข้อมูลในนั้นอยู่พอสมควรเลยนะครับหรือไม่ก็อาจจะติดต่อประสานงานกับแอดมินโดยตรงนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก สี่ ศูนย์ เก้า แปด ครับผม